โอ้ย
หนีเงาะเงาะหนี บ่ได้ฮอด
ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
แล้วมาบัดนี้เมืองเทตาสิแตกมังเมืองนางไอสิเป็นน้อง ทินกรเสียงทองขอบพระคุณ มายังทาน ในในท่านกำลังเล่นตัวผมเป็นกษัตริย์นุ่มเท้าผ้าแดงได้นั่งโคมอยากเห็น หน้า อุ่นมณี ทินกรพวมแลนจีเลียงแก่สีตามลำดับ ทินกรเป็นคนขับเหยียบสติมให้เต็มเป่า เอาในท่านขนันแท่แม่มาเฮือนฝากน้องพี่ มาคุยโมว่าโตดีมีงานลำไปเรื่อยเรื่อยศรัทธาจาง เพิ่นเบิ่งเอง ตอนนี้พี่ผาแดง มาฮอดบ้านของนางไอในเมืองขอมเคยประตูเวียงวางอยากนั่งน้ำไอ้นาง น้อง สายตามองน้องเห็นหน้านางวางตายิ้มมาใส่ใจผ้าแดงมันปวดเจ้า อยากเห็น หน้า ไอ้สมอนข่าวพรพร โอ้ยละนา ละนา อันนั้นคือที่เป็น อันพ่อพญาขอมเนาะพ่อของนางน้องนางไอเนาะเนาะยืนเธอเลยอยู่นั่น เอาแค่น พี่น้องท่านผู้ฟังเอ๋ย กับผมคือผาแดงเป็นกษัตริย์หนุ่ม มาตั้งแต่เมืองผาพงได้ยินข่าวยินข่าวเมืองพอพญาขอมพระจัดการจัดงานแข่งขันบังไฟ เพราะฉะนั้นกับผมเองได้ยินข่าวยินข่าวได้เตรียมอามาตย์เสนาเฮ็ดบังไฟแสน ได้มาแข่งกับหลายๆเผ่าหัวมุมเมืองบางที่บุญญาวาสนามีรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือน้องนางไอเป็นรางวัล สวัสดีครับ แม่นผู้ใดน้อนางเปิ้นเปิ้นอยู่นี่มาพูดผู้จบผู้งามแต่น้อ แม่นผู้ใดน้อสิว่าน้องนางไอใจทวินผู้ที่เป็นรางวัลแข่งขันบังไฟเอ คือสิ่งงามหลายเดของรางวัลใดที่หนึ่ง ย่ำพีผาแดงได้มาหอดมาถึงเลยอยากพอพบหน้าเห็นแก้วไอสมอนสันดอกแม่นผู้ใดสิว่าน้องนางไอน้อ
โอ้ยพี่เอ๋ยน้องนี่แล้ว ซื้อว่าแก้วแก่ลานางไอใจเมืองเป็นพี่ชายไปหยังจังคอยถามหาน้อง หรือพี่มาชมเด่นผู้สาวต่ำบังไฟเมืองสันบอสาวสนมยืนนำ ขอเชิญเจ้าให้เรากิน พระเจ้าพี่มาจากบ้านใดเมืองใดน้องสื่อเสียงเรียงน้ำว่าจังใด
โอ้บัดได้แท้เป็นน้องนางไอตัวนี่ พี่เนี่ยคือผาแดงเป็นกษัตริย์นมมาจากเมืองผาพงผุนตัว เมื่อนี้ได้นำบังไฟแสนมาแข่งบางเทือบุญญาวาสนามีได้รางวัลที่หนึ่งนางไอไปเป็นนางลูกนางเมียโอ้ไปเป็นสู่เป็นแฟนจังใดนะ
พี่น้องเอ๋ยไอ้นางโตกับมาตอนได้ยินว่าป่าโปงงงพออ่านเมาสารบาดปานตาน้อมา ไก่ ว่านี่บ่ คนเขาเว่าว่าผาแดงกษัตริย์นุ่มกำลังหัวยุ่มยุ่มขั้นมาใกล้ไอ้พระนาง ดวงสอนลาความกำลังพามาเขาในวางหัวใจไอ้นางตกกะเธอเหลียวเบิ่งอีชายจนอา กางเอง ลานางจะย่อมือไหวสวัสดีพระเจ้าพี่ย่อกันว่า
สวัสดีครับ
มีกับตั้งกูมาเกี่ยวขันย่อน้อมเยืนสบาย แล้วจังเชิญบ่ไม้ขึ้นมานั่งหอปางแต่นมนางทางไหลอาเด็กเที่ยวโนมายุงมาไอ้ตนากำลังอุ้มเป็นความงามกษัตริย์นุ่มกุ้มสติยับยังอ้อเผยทางให้เพียง พี่นะเอ๋ยไอ้เลยเว้าเล่นถามข่าวทางเมืองหลังปิ่นจังใดทางพระพงงูสนมบ่มา บ่ ยังบ่กินบ่ต่างสนมนางบ่ไก่ป่วยทางการกาคงรวยเศรษฐกิจใหญ่หน่อยคงหมุนของ บ่ลาถอย พี่ผาแดงมากับคุณไปน้อยหรือมาเที่ยวคนเดียวสั่งบ่เป็นมา ขั้นเที่ยวบนบังไฟ หรือพี่มีการนอนทางใดไอ้แปรเชิญแนวไปกันห่วมน้องกันสาแล้ว จัง คอยเมื่อ กันสาแล้ว จั คอยเมื่อ นา ดวน ดวน เด้อ ลันนา ขั้นปีผาแดง มาหอดบ้านหอดเพื่อนตั้งจี พี่ผาแดงก็เอาบุญบังไฟน้ำกันสะก่อน น้องนางไอสิพาปีผาแดงไปเฮบังไฟมุนม้วนแล้วก็จังกลับขึ้นเมื่อกันเนาะ
ขอบคุณที่หลายนางไอ ขอขอบคุณที่น้องเชิญกินน้ำทางกวงในแล้วบอกนาง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะคุณพ่อพญาขอม คุณพ่อโนนาสารคามเอาจักก่อนมวลๆนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ